ให้น้ำเกลือทำไมอ้วนขึ้น จะบอกว่าไม่อ้วนก็คงไม่มีใครเชื่อ แต่ละคอมเมนต์ออกมาจากโรงพยาบาลอ้วนขึ้นกันหลายคนเลย สารภาพเลยน้ำเกลือทำให้ดูอ้วนขึ้นจริงๆค่ะ แต่ก็ไม่ได้ทำให้ดูอ้วนตลอดไป แล้วก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคน และเวลาที่พยาบาลถามทุกเวรว่ากินน้ำไปเท่าไหร่ฉี่ออกเท่าไหร่ จดปริมาณน้ำเกลือทุกเวรมันมีความเกี่ยวข้องกันค่ะ เวลาให้น้ำเกลือแปลว่าคนไข้ต้องมีปัญหา ให้เพื่อเป็นพลังงานทดแทนชั่วคราว จากคลิปที่แล้วน้ำเกลือไม่ได้มีแค่เกลือกับน้ำ และจะให้ในคนไข้ที่ต้องงดน้ำงดอาหาร คนไข้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับการกินหรือการย่อย หรือคนไข้ที่เสียเลือดท้องเสียเกลือแร่ในเลือดผิดปกติ การที่ให้น้ำเกลืออยู่ตลอดเวลาเพื่อไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนตามมาค่ะ และจริงๆ คนไข้ในโรงพยาบาลไม่ได้ถูกให้น้ำเกลือทุกคนนะคะ บางโรคบางอาการก็ห้ามให้น้ำเกลือ เช่น คนไข้หัวใจล้มเหลว คนไข้ที่ต้องจำกัดน้ำ กลัวน้ำในร่างกายเกิน กลัวน้ำท่วมปอด ที่คนไข้ดูอ้วนขึ้นหรือว่าตัวบวมขึ้นเนี่ย เกิดจากการที่มีการเพิ่มปริมาณน้ำในร่างกาย อย่างบางคน เจ็ดแปดถุงใหญ่กว่าจะได้กลับบ้าน ซึ่งจำเป็นต้องให้ แต่ถ้าหยุดให้น้ำเกลืออาการบวมน้ำหรือตัวบวมเนี่ยก็จะกลับมาเป็นปกติค่ะ ส่วนมากก็ใช้เวลาเป็นวันหรือเป็นอาทิตย์ขึ้นอยู่กับร่างกายแต่ละคน ถ้าหลายอาทิตย์หรือว่าเป็นเดือนอันเนี้ยกินของเยี่ยมเยอะไปหรือเปล่า อาการแบบนี้หลายคนก็จะเรียกว่าบวมน้ำเกลือ ซึ่งไม่อันตรายค่ะ และที่พยาบาลถามตลอดเลยว่ากินน้ำไปเท่าไหร่ฉี่ออกเท่าไหร่ ก็เพื่อเป็นการเฝ้าระวังคนไข้ว่าได้รับน้ำมากเกินไปหรือว่าน้อยเกินไปหรือเปล่า ฉะนั้นอย่าโกหกนะ จดด้วยอย่าลืม แล้วคนที่ให้น้ำเกลือแล้วบวมเนี่ยหายบวมกี่วันกันบ้างคะ